And on and on we'll go.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้เราจะอยู่ในเกม Guns Royale นะครับแหมมันเป็นเกมคล้ายๆ PUBG นะครับแต่เป็นฉบับแบบคล้ายๆพิกเซลด้วยนะนะครับดูหน้าตามันนะครับแบบ การ์ตูนนิดนึงนะครับ แล้วก็ มันก็จะเป็นเกมเหมาะสำหรับพวกที่แบบสเปคต่ำๆนะครับนะฮะและอยากเล่นเกมแนวนี้ด้วยนะครับ ก็ผมว่าก็สนุกดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นมุมมองแบบมุมมองสูงอีกแล้วนะครับ เป็นแบบ PUBG มุมมองแบบเนี่ยน่ารักน่ารักหน่อยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ คล้ายๆ PUBG นะมันโดดร่มเหมือนกันนะครับอันนี้คือเลือกจุดโดดนะครับ อันนี้ผมจะเลือกบ้านนะครับ เลือกบ้านที่จะลงนะครับเดี๋ยวเราจะ ลงแถวนี้แล้วกันนะครับ เราอยากลงตรงไหนเราเลือกได้เลยนะครับ มันพอลงมามันจะเป็นร่มอย่างเงี้ยโดดร่มเหมือนกันนะครับ โดดร่มฉบับน่ารักนะครับ แล้วก็เนี่ยมีของให้ใส่ด้วยเว้ยนะครับ นี่บวกเกราะแล้วก็ใส่ไปนะครับ อันนี้มีหูฟังนะครับ บวกเกราะเหมือนกันใช่ปะ แถดำดำทำใช่หูฟังบ่ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> คุยกันก่อน เดี๋ยวมันมีปืนเรานะครับ ตอนแรกมันจะให้ปืนพกมานะครับ ยิงได้นะครับ แต่มันไม่ดีนะครับ เขาได้ปืนกลเบาแล้วเราไม่ควรสู้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราหาของก่อนนะครับโอ้โหมียาต้อง2อัน เราปั๊มไปเลยนะครับ ยามันเก็บได้แค่ทีละอันนะครับ เฮ้ย โอ้ย มันไล่ฆ่ากูเลย อุ้ยดูดิ มันโหดร้ายมากเลยนะครับ เราเก็บยาไว้ปั๊มนะครับ มันปั๊มได้เยอะกว่านี้นะ โอเค แต่ยามันหายากนะครับ โอ้ ได้ชุดเกราะสีม่วง ยังไม่เคยได้นะครับ แต่ว่าดีมากเลยนะครับ เป็นชุดเกราะที่ดี แล้วก็มีวงนี่เห็นไหม อันนี้คืออะไรนะครับ เนี่ย สีม่วงเราใส่เลยนะครับ สีม่วงเป็นไอเทม rare นะครับ โอเค เดี๋ยวเราหาปืนก่อน หาปืนก่อนเถอะ ขอร้องเลยอย่าเพิ่งไล่ยิงเลยนะครับ เหมือนจะไม่มีปืนเลยนะครับ นี่ปะโอ้ย เฮ้ย โอ้ยหนีเร็ว นี่ครับ ไปไหนก็เจอคนที่เขามีปืนแล้วนะครับ ลงมาไม่ได้ฟาร์มไอ้นี้อะไรสีเขียวขึ้นนะครับ เกาะเพิ่มเกาะมากกว่าเดิมเนาะ โอ้ยไม่เอาอ่ะ สายตาสั้นลงไม่เอา เดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> ไม่แปลกเลยทำไมสายตาสั้นลงนะดูดิ เบ้งจะครอบหัวแล้วนะครับ อันนี้คือการมุมมองมันสั้นลงนะครับ ก็สนุกดีนะครับ แต่เกมนี้ผมแนะนำให้นะเว้ย เอามุมมองกว้างๆนะครับ ดีกว่าเยอะเลยนะครับ ต้องหาไอเทมที่บวกลูกตานะครับ สีเขียวๆ เราจะเสี่ยงไปเก็บของกันนะครับ นี่มันต้องเสี่ยงแล้ว โอ้ไม่เลย เชฟไม่นะครับ นี่ครับวิ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวปั๊มยาก่อน ค่อยๆฟื้นนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็มีคนรอดอยู่10คนนะครับ เป็นแบบ เอาชีวิตรอดเนาะนี่ครับเดี๋ยวเราจะเก็บที่หนึ่งกันไม่รู้ทำได้หรือเปล่านะ หารองเท้าก่อนนะครับ เรายังไม่ฆ่าใครเลยอะ <laughs> แหม PUBG เรายังที่หนึ่งง่ายๆเลยใช่ป่ะแหมเกมนี้จะยากอะไรนะครับมาดูกันว่าได้หรือเปล่าเนี่ย อันนี้คือบวกอะไรวะสีเขียวอะไรเพิ่มไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเจอใครเราจะวัดกับเขาเลยนะครับเรามีชุดม่วงต้องสองอันละ เหมือนได้ยินเสียงเดินครับแหมมีการฟังเสียงนิดนึงนะครับ เอาเลยครับนอกจากเสียงเดินนะมีเสียงยิงด้วยนะมันไม่ขึ้นในแผนที่นะครับ อุ้ย บวกสายตาด้วยอันนี้ <laughs> เอานี้ดีกว่าบวกสายตานะครับ บวกแว่นสายตาคือแบบมุมมองกล้องนะครับ เดี๋ยว6คนว่าเฮ้ยแม่ได้เชฟมันเชฟหัวเหล็กเนี่ย <laughs> เชฟหัวเหล็กเนี่ย หัวหม้อนี่วะเนี่ยมันหน้าหม้อด้วย <laughs> เชฟนี่มันหน้าหม้อนี่วะเนี่ยแม่นะครับดูดิ เนี่ยโอเคเดี๋ยวเราจะ นี่เก็บปะไม่เอา นี่ก็ไม่เอานะครับเราใส่ของที่ดีกว่าเลยนะมีสีม่วงหมดเลยนะครับ เดินไปเดินมาจะที่หนึ่งแล้วกู <laughs> เดี๋ยว4คนนะเนี่ยวันนี้ไม่ได้ยิงใครเลยโอ้ โหมันเอาเฮ้ย เอาเลยครับเอาเลยครับเชฟของขึ้นเลยนะครับ ดูด้วยว่าผมหน้าหม้อไหมทุกคน เนี่ยเอาตัวนี้ให้ตายก่อนนะครับ ตายไปดิตายดิโอ้ยอึดจังตายสักทีเถอะขอร้อง โอ้ยกระสุนหมดแล้วโอ้โหมันกินอะไรมาวะเนี่ยอึดชิบหาย เนี่ยมึง โอ้โห กูมึงอึดโอ้ยเลือดเหลือนิดเดียวอะเว้ยโคตรถึกเลยชิบหาย ตายโหงแล้วมึงเอ้ยเนี่ยมาตาแรกคือแบบ ตายอีกแล้วนะครับเนี่ยเอาใหม่เราไม่ยอมนะครับทำไมเขาถึกมากวะผมยิงไปตั้งเยอะนะครับ ผมก็ว่าผมถึกเนี่ยเว้ยสุดม่วงอย่างเยอะเอาใหม่นะครับไม่ยอม หมุนแผนที่จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับจะลงแถบนี้บ้างนะครับ แถบขวานะครับโอเคนี่มึง19คนนะครับตอนนี้ เฮ้ยเอารู้ๆเนี่ยต้องเอาชีวิตรอดใน19คนนะครับ เป็นกระเป๋าเต็มเหรอ จะเต็มได้ไงวะเพิ่งลงมานะครับโอเค ปืนกลเบาไม่ค่อยแรงนะครับ แต่ต้องเก็บไว้ก่อนช่วงต้นเกมนะครับใช้ได้ดีมากนะครับ มีสิ่งเดินปะวะ มีการฟังสิ่งเดินโอ้ยลูกซองสีม่วง เก็บไว้เลยนะครับลูกกระสุนไม่เก็บมาอะไรครับ นี่คือลูกกระสุนปืนอะไรอ่ะเก็บได้ไหมไม่ได้นะครับไม่รู้เป็นไร เนี่ยอันนี้คือวงเริ่มบ้าเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะหาคนสู้ก่อนนะครับ มันจะได้ปืนแล้วต้องไปหาเขาอะไรเฮ้ยมียาตรงนี้ไม่เป็นไรครับยิงแม่งเลยครับ เอาเลยครับ แม่ first blood นะครับบอกแล้วนี่มาห้าวกับพี่เนาะ กินยาไปก่อนนะครับแล้วเก็บไปเลยนะครับเจ้า สวยพี่สวยจังหวะนี้ ตอนนี้150นัดเลยนะปน กระสุนเข้ามาด้วยดู ตานี้ดันไม่มีชุดเลยนะครับ โอ้ยาเยอะมาก แต่ว่าเก็บยาได้แค่หนึ่งนะครับเราไม่มีกระเป๋า เนี่ยเอามันเอามัน เนี่ยจะมาไฟกับพี่นะครับพี่มียาเยอะนะ ไอ้น้องยิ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 งโอ้โหมันอึกครับผมยิงโดนเยอะมากครับแต่ไม่ตาย เฮ้ยมันถึกไปไหน โอ้ โหถ้ามันไม่ตายผมจะตายเองนะเนี่ยโอ้มันมีนี่ด้วยกระเป๋านะครับแล้วก็เกาะนะครับ เกาะยังเยอะนะครับแต่ว่า ขนาดเรามีเกาะม่วงตอนนั้นเรายังยิงมันไม่ตายเลยเอ้ยเรายิงโดนยิงตายเลย เฮ้ยวงมาวงมา หนีเร็วหนีเร็วเนี่ยโอ้ยอย่าเพิ่งโอ้ อันนี้คือกระสุนเราจะหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ เขาแอบหลังต้นไม้นะครับ กระสุนเหลือ20นัดนะผมจะสู้ดีไหม นี่ครับเดี๋ยวเราจะไปหากระสุนเพิ่มนะครับ นี่เรามีลูกซองอยู่นะครับลูกซองม่วงด้วยโอเค ชาร์จมันด้วยลูกซองเลยโอ้โอ้ โอ้เจ้า โอ้ยนัดเดียวล่วงแม่ ลูกซองม่วงนะมึงโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้โหเก็บสองจังหวะนี้มาดูกัน ปืนนี้ไม่เอาปืนนี้ไม่เอา มีกระสุนให้ไหมอ่ะมันไม่มีกระสุนให้เลยชิบหาย นี่คืออะไรอ่ะเก้าอี้ไม่เอาไม่เอา นี่ครับแล้วก็มีลูกซองด้วยเหลืออีก4นัดเองนะครับเราจะสู้ใครได้ไหมเนี่ย ตอนนี้คนเหลือตั้ง11คนเลยจะไปหาฟาร์มเพิ่มที่ไหนได้บ้างเนี่ยเอ้ยมีบ้านตรงนี้ เฮ้ยใครอยู่ปะวะ โอ้โหจังหวะนี้นะครับเก็บกระสุนลูกซองเพิ่มมาได้นะครับ ชิบหายละมีคนเดินข้างนอก ชิบหายละชิบหายละชิบหายละโอ้ยยังโหดเลย ความยากก่อนครับฮึบ เฮ้ยเขาคุยเขาโร่ของเว้ย รอเขามาบนของกันอีกนะครับเราอยู่ระยะใกล้ไม่ใช่อะไรฮึดจ่อฮึดจ่อเร็วเร็วตีเด้ลูกไปล้นหนึ่งก็โอ้โหจังหวะนี้ลูกซองม่วงก็เอาแล้วล่ะครับแม่ นี่เนี่ยยิงไปนี่เนี่ย นี่เนี่ยโอ้โหเก็บหมดครับจังหวะนี้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอปืนหน่อยไม่แล้วไม่ อุ้ยนี่ครับไม่คุ้มนี่ครับแต่ว่าโอ้ได้มาเยอะเลยนะครับ ได้กระสุนปืนกลเบามาด้วยนะครับแล้วก็ ยาไม่มี ปัญหาต่อไปคือยาไม่มีเอ้ยคนข้างนอกมีวะ ยิงแม่งเลยครับ เอาเลยว่าเก็บไปอีกแล้วมียาไหม เหมือนจะไม่มียานะครับตอนนี้เหลือไม่กี่นัดเองนะครับ กระสุนนี้แต่ปืนกลเบาเยอะนะครับแต่ปืนแรงๆมันมีไม่กี่นัดเอง มียาไหมเนี่ยโอ้ยชุดกระแตก กระเป๋า เดี๋ยวรอก่อนรอ ระเบิดไม่มีนะครับจังหวะนี้ วงที่เราด้วยครับแหมวงที่เราแอบหลังต้นไม้ไว้นะครับใช้ปืนกลเบานะครับ เอาเลยครับถ้าเราโดนวงเราจะไหม้นะครับจะยิงกันข้างบนวะ เอาสิเอาสินอกวงนอกวงเสียเปรียบนะแม่เก็บไปอีก2ครับ มีอะไรบ้างอ่ะขอปล้นหน่อยครับ หมวกกันน็อกเพิ่มป้องกันก็ยังดีนะครับเหลือตัวสุดท้ายนี่ครับ เราจะใช้ปืนที่ดีเลยเนาะปืน M4 แน่นอนปืนนี้นะครับ เฮ้ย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 แม่ซุ่มอยู่ซุ่มอยู่ เอาดิเอาดิ เอาสิครับเอาสิครับจังหวะสุดท้ายครับจังหวะนี้แม่กระสุนหมด กระสุนหมดครับใส่ปืนกันเบาเลย ยิงมันยิงมัน ที่หนึ่งเว้ยแม่นะครับโอ้ โฆษณานะครับเดี๋ยวจะ แม่ที่หนึ่งเป็นไงล่ะดูหน้าด้วยดูหน้า ดูหน้าดิโอ้โหโคตรสะใจแบบที่หนึ่งแบบสะใจมากเลยนะครับโอเค นะก็นะครับ สนุกดีนะสำหรับโทรศัพท์ที่ใครที่แบบ ไม่ค่อยสเปคไม่ค่อยแรงนะครับก็เล่นเกมแนวนี้ก็สนุกเหมือนกันนะผมว่า ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก็คือมาเล่นเกมอื่นดูนะครับว่าแบบ cast เกมอื่นอะไรอย่างงี้บ้างเนาะนะครับในช่องเรานะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ดูคลิปอื่นๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผมนะครับเจอกันใหม่นะครับ